สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดเหน็บนะครับ เป็นงานทิ้งผิวไฟนะครับ ปาดนะครับปาดผิวสวยๆเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ชุดนี้นะครับขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ห้าเล่มนะครับก็จะมีฝักสีดำอยู่สี่นะครับแล้วก็ ฝักเนื้อไม้นะครับอยู่หนึ่งนะครับ ก็ทั้งหมดทำมาจากนะครับ ฝักกับด้ามทำมาจากไม้ประดู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเล่มที่หนึ่งกันนะครับ ไปเลยครับผม ชุดนี้ผมเคยมาแบ่งขายอยู่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับ สวยงามมากนะครับ ความยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม ครับ สันอยู่ประมาณเจ็ดมิลครับ เป็นงานตีไล่ปลายนะครับตรงเดะเลยครับ สวยงามมากนะครับเดี๋ยวให้ดู การปาดผิวกันใกล้ๆนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นด้ามนะครับ เสียบกันนะครับ แล้วก็อัดด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับ ปลอกเป็นปลอกสแตนเลสนะครับตอกหมุดทองเหลืองหนึ่งจุดนะครับ ทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นนะครับราคาชุดละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ออกแบบมาดีมากนะครับชุดนี้ครับนี่ครับ น้ำหนักทิ้งใบดีนะครับ น้ำหนักทิ้งใบอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับส่วนตรงนี้ครับ ใช้งานสนุกเลยนะครับ บวกกับสันหนาๆนะครับ สนุกจริงๆนะครับ นี่ครับเล่มแรกนะครับยาวสิบสองนิ้วนะครับ ฝักครับ เป็นไม้ประดู่นะครับรมดำนะครับ ตรงนี้ถักด้วยหวายนะครับเป็นหวายแท้นะครับ บางชุดจะเป็นหวายเทียมนะครับแต่นี้เป็นหวายแท้นะครับ เดี๋ยวทดสอบนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ นี่ครับดังแก๊กนะครับ นี่ครับ ไม่หลวมมากนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มที่สองต่อนะครับ เล่มที่สองครับ รูปทรงจะเป็นทรงอีเน็บนะครับอีเหน็บแท้เลยนะครับ นี่แหละครับอีเหน็บแท้ๆเลยนะครับ สิบสองจุดสอง นิ้วครับ ยาวกว่ากันไปสอง ศูนย์จุดสอง นิ้ว สวยไหมครับ ตีไล่ปลายแบบตรงเดะเลย ตีมือแบบสุดๆแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูฝักครับ ตัวนี้เป็นน้ำมันนะครับ นี่หายแล้วครับ เล่มที่สามครับ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับ เกือบจะ สองจุดสาม แล้วนะครับ โดยส่วนตัวชอบมากเลยนะครับ นี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ตัวนี้เป็นฝักของเขานะครับ โดยเฉลี่ยจะความยาวจะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วครับ ถึง สิบสองจุดสอง นะครับ เล่มที่สี่ครับ เหมือนกันเปียบไหม เหมือนกันเปียบไหมครับเพื่อนๆ เล่มนี้เหมือนจะสั้นหน่อย เล่มที่สี่อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด ครับ อ่า นี่ครับ สิบเอ็ดจุดแปด ก็พอดีมือเหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบยาวมากนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มสุดท้ายครับ เล่มที่ห้าเล่มสุดท้ายครับ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ครับนี่ตัวนี้สั้นสุดครับ สิบเอ็ดจุดห้า ดูสันครับ ตอนนี้สันเจ็ดน่าจะเจ็ดมิล หน่อยๆเกือบแปดแล้วนะครับ สวยครับตีไล่ปลายสวยงามมากนะครับ ตัวนี้เป็นฝักนะครับสีเนื้อไม้นะครับ สีธรรมชาตินะครับ ลวดลายก็สวยนะครับไม่น่าเกลียดนะครับ ก็ นี่ครับสวยงามนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับชุดนี้มีทั้งหมดอยู่ห้าชุดนะครับ ราคาชุดละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สนใจทักทายมาได้ครับรายละเอียดนะครับอยู่ใน ช่องแสดงความคิดเห็นแล้วก็ใต้คลิปครับในช่องรายละเอียดนะครับ ส่วนวันนี้เป็นคลิปสั้นๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องมีดเดินป่ามีดการเกษตรด้วยนะครับสวัสดีครับ